ครับ
บ่ภาษา
คลิปนี้พาเบิ่งยากครับ
ได้แล้วก่อน
ความร้อนขึ้นครับ แก้บ่ตกก็เลยสิ ถอดโปรเกนออกมาเบิ่งว่ามันรั่วบ่ แต่อาการมันก็ฟ้องอยู่ สร้างกำลังมางครับ ขันถึกทางบ่ละสร้างก็ได้
ซ่อมเกี่ยวซ่อมเกี่ยว
เหี้ยมันขาดค่าเด้
ซ่อมเกี่ยว
เบิ่งอันนี้ครับ
ใส่เกี่ยวชุนแรงอ่ะละ
4,000 ว่าซั่นย่อบ่หนักจักเม็ด เฮ็ดบาปโพด พวกโรงงานเขาได้โบนัสมาให้ลูกน้องเนาะ เฮ็ดส่ำนี้ก็ 4,000 เนาะ เฮ็ดอย่างยังพอว่าได้ย่อสองคนอยู่
มันเหลือ
บ่ซ้ำกันบ่
อันนี้คือบ่แน่นนี่ ไปคอยหนึ่ง
มันลืมกันบ่
ก็หลุดปลอดออก จักบาทดูบ่
ลูกบอกร้อยหนึ่ง ถ้าซื้อในเพจบ่เกินลูกละ62 บาทดอก เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนย่อฟ้าครับ ถอดสร้างถอดอยู่ มาแล้วครับซึ่งเป็นหลุมยังบ่หมดอยู่ ใส่ฝา
ลงนิดหน่อยนึงเนาะ
แต่บ่รู้ว่ามันจะ
ลงเนี่ยห้อยกองบ่ทันเบิดอยู่
หายร้อนบ่
เขาเทียนมันหลับกันบัด
แม่น
แต่วันบ่หับ
เห็นบ่มันบ่ลามมันยังเป็นเส้นผมอยู่
เอา จั่งใดบัด
โอ้ยบ่ไปอีกเด้อประกอบแล้ว
มันจะได้เอาเนี่ย
นั่น ทางนี้สนิทเลย โอ้ย เฮ็ดงานไหมมีพาน
แฮ่งตัดอ้อยตากแดดไป สามรถสี่รถพู้น
ประกอบเพื่อละสนใจละ กำลังใส่หัวฉีดครับ บ่รู้ว่าสิติดได้บ่ได้สร้างตั้งว่าวทั่วทีปทั่วแดนเบิ่งฟิลเลอร์ใส่โชว์ฟิลเลอร์เด้อ
โอ้ลงไปละ
<laughs> ใบเลยตาเล็กเนาะ
เรียน
สร้างผีบอกครับ
กันบ่หลายดอก
<laughs>
เรื่องกันบ่หลายดอกกับอยู่ศูนย์ติ มิลหนึ่งติ
เดินกันหน่อยนึง
ตามชมตอนต่อไปครับมันจะติดได้ไหมมันติดได้อยู่แล้วละ ปอนกับปอนนาแดงครับ ปอนนาแดงเนาะ ซีเรียสขึ้นนาก็พ่อเนาะตัวนี้พ่อแล้ว
มันตัดให้อยู่ได้ละปอน
ว่า
ลันป้องอยู่ได้ละ
มันเสียงน็อตสิขาดบ่
โยไปท่านกับท่านโยบ่ท่านกับ
แก่ความร้อนขึ้นครับ
ซื้อน็อตใหม่
แต่ใส่ฟ้ามากก็บ่ได้ จังมากเลยเครื่องใส่มันเก่าบ่ยังวะยังเป็นรูปไข่อยู่แม่
หลวมมา <laughs> บูดแท่นหลวมสึกไปเวลามันติดหนักๆนะมันก็แงกเงื่งอย่างนี้นะ
คิดว่ามันบ่ ครับตอนแล้วครับเบิ่งมัน
ไหลออกครับมา
งานเรียกทางเรา
ดับไปซะดับไปซะน้ำมันหลอดอยู่น่ะ
มันออกครับน้ำมันไหลลงพี่มาแล้ว
ดับสายดับก็อยู่หันเด้
เฮ้ยไฟเบิดเลย แล้วมาพี่เบิดน้ำมัน
เอาอยู่นะไฟ เป๊ะ
งงยังดอกเพราะว่าน้ำมันเติมเกินไปลิตรนึง
เออ
พอดีเราปล่อยออกพอดี
ใครตัวบ่เอาโดนกว่านี้ให้เจ้าโดนกว่านี้ก็ดีอะ เอาวะ ให้มันออกจักหน่อยนะคือ
บ่เปลี่ยนบ่
มันสิไหลเปลี่ยน
ตารางหมดแล้ว
เครื่องไหลลงตารางมับ
ล่างเอา
เบิดไฟเบิดบ่น่ะ เป๊ะ
ฮะ
ไฟเบิดบ่
แม่น ถ้ามีก็เอามา
วัดไปเอาไฟหาได้ไป
สตาร์ทไหนเล็ก
เพื่อนไป
ไม่ยากหรอก มันเอาก็เลี้ยงมั่ง 1 2 3
เกินละเขาก็ปั๊มไปเรื่อยๆมันเป็นห้องน็อตเนี่ย
ขึ้นแล้วป่ะกำลังขึ้น วิดไว้ไหม
ปิดไปเออปิดไป
โอ้ย โอ้
แล้วเลย โอ้ยเนี่ยก็รอสามคนดิ
มันเกินไปหลายอยู่บ่ล่ะ
หลาย ไม่ต้องย่านหมด ดับเลย เดี๋ยวดับพี่ๆกันนะ น้ำมันเลี้ยงว่าวออกเบิดบ่ออกแต่ตัวนี้วะมันคือบ่ออก
บอก
หึ
จุ่มเหนียวมันบ่ได้ดันไว้ดิ
นั่นบ่
มันกลายมามันกลายออกมาตัวนี้
บ่แล้วจะมาสีดมาใส่เสือข่อยไหม
เด้อ
พี่
จะกอบซื้อว่าให้บ่
โอ้ย โอ้ยอยาก เนี่ยนี่วะ
มี
ฮะ
มี
คือสีดควายเดี๋ยววะ โอ้ยถึกจังหวะกดพอดี
ถึงจังหวะกด
ลม
เถอะเลย
ยัง
เข้าไปแช่ไว้
บ่เป็นหยัง มีใส่อีก4ตัวพุ่นเสีย
แต่ไว้ปิดตู้หูเนาะอันนี้ก็ปาบกันด้วยเนี่ย
สำเร็จครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตกใจ ก็มอนที่ลงบ่ลงอ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแก้ไว้ครับ